สวัสดีครับชาววิศวกรทุกท่านนะครับ มี FC หลายท่านบอกว่าในการนำข้อสอบลงโปรแกรม Anki เนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ตามกันไปเลยครับ เดี๋ยวผมโอเคครับ เดี๋ยวเปิดดูข้อสอบ ในเบื้องต้นมา ข้อสอบนี่เป็น PDF นะครับในเปิดเข้าไปดูสิ นี่ครับในเบื้องต้นนะครับ เมื่อโปรแกรมมันมาเป็น PDF นะครับ ก็มีทั้งคำถามและคำตอบนะครับ ข้อสอบของสภาวิศวกรนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องทำให้มันเป็นไฟล์รูปภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเซฟนะครับ เซฟมันเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ดูนี่ครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์รูปภาพขึ้นมานะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขอบนะครับ ขอบคำถามไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะขอบ คำถามไปเลยนะครับ ให้พวกเราได้เห็นไปเลยนะครับ นี่ขอบไปก่อน ข้อที่1นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ข้อที่1ไปผมก็จะ save copy ไว้นะฮะ ผมก็จะ ใส่เข้าไปว่า 1 ข้อ 1นะครับ เซฟไป นะครับ ได้แล้วครับ ได้คำถามข้อ1แล้วครับ ก็คลิกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบไว้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเขียนว่า A นะครับ A ข้อ1นะครับคำตอบของข้อ1นะครับ ผมได้คำตอบของข้อ1ไปแล้วครับ FC หลายคนบอกว่า มีวิธีการที่จะนำข้อสอบลงในโปรแกรม Anki ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูติดตามชมกันนะครับ ไปใกล้ชิดกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างนะครับ สร้างข้อสอบใหม่ก็มาตรงนี้นะครับ Create Deck นะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อไปนะครับ ใช้ชื่อเป็นนะครับ วิธีการนะครับ นำข้อสอบนะครับ ข้อสอบนะครับ ลงโปรแกรมนะครับ กดโอเคไปนะครับ มายังอ๋อนี่ครับมาข้อนี้ครับ โอ้ยง่ายครับเราเข้าไปดูนะครับเขาจะบอกว่าโอเคดีใจด้วยนะครับคุณตั้งชื่อโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มาตรงนี้นะครับเพิ่มนะครับเพิ่มเข้าไป ครับลักษณะก็จะโชว์มาอย่างนี้ครับก็ front back นะครับ front ตัวนี้ก็คือ เป็นคำถามนะครับเดี๋ยวโหลดมานะครับ ตัวนี้ผมเตรียมไว้นะครับเป็นข้อสอบนะครับข้อสอบ นี่ครับเป็นข้อสอบที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ผมเปลี่ยนจาก PDF ให้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ใครทำได้ก็ลองนะครับ ติดตามชมแล้วก็ คำตอบนะครับคำตอบของข้อ1นะครับนี่ answer ข้อ1ครับ จบแล้วครับก็เป็น ข้อสอบข้อ1แล้วก็คำตอบของข้อ1นะครับ ก็จบข้อ1นะครับจบไป1ข้อนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มมาอีกข้อที่2นะครับข้อ2นี้เตรียมมาให้แล้วนะครับ ข้อสอบของวิชา Material นะครับ แล้วก็โหลดคำตอบมานะครับ ครับก็ได้ทั้งคำตอบนะครับ สังเกตนะครับสังเกตว่านะครับถ้าสมมุติว่าผมลบไปนะครับผมจะโอเค ลบได้หมดนะครับลบได้หมดนะ โหลดมานะครับเห็นไหมครับเห็นไฟล์ด้านข้างนี้ครับมันเป็นไฟล์ media ไฟล์อะไรไฟล์ JPEG ไฟล์อะไรนี่ใส่มาได้หมดครับ ที่มันเป็นนามสกุลแบบนี้ครับแต่ว่าผมเตรียมไว้เป็นนะครับ ไฟล์ JPEG ไฟล์รูปภาพนะครับ ก็มากดเพิ่มตรงนี้นะครับ จบไปแล้วครับ2ข้อนะครับหรือไม่เราก็อาจจะพิมพ์ก็ได้ครับ พิมพ์ไปนี่ครับแล้วก็ ใส่คำตอบเป็นกูดนะฮะ dd แล้วกันครับใส่คำตอบเป็น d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  ครับนะฮะ เพิ่มเข้าไปครับได้หมดนะครับ โอเคครับ ผมปิดละ นะก็จะได้คำตอบมา3คำ ดูที่สำรับนะครับ สำรับเห็นไหมเมื่อกี้ผมใส่เข้าไป3ข้อนะครับเนี่ย สำรับก็คือโชว์ทั้งหมดนะครับก็ผมต้องเปิดเข้าไปผมจะไปเล่นดูนะครับว่า มันเป็นยังไงครับ random มาครับนี่ครับ นี่ข้อที่3 random มานะครับ คำตอบเป็นดีๆนะครับตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยง่ายมากครับข้อ1นะครับเห็นไหมครับ โชว์คำตอบดูดิ ก็ตามที่เราเขียนไปครับ อีกครั้งนี้ข้อ2นะครับนี่เป็น คำถามนะครับโชว์คำตอบนะครับ ง่ายนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะนำข้อสอบนะครับลงไปในโปรแกรมก็ทำได้นะครับตามที่ผมเขียนไปนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับไปหัดลองหัดทำดูนะครับสำหรับคนที่มีโปรแกรมนี้แล้วนะครับอยากเพิ่ม ข้อสอบเข้าไปก็ตามที่แนะนำไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ